สวัสดีค่ะ ของขวัญนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก จะมาเฮ้อของที่เพิ่งไปช็อปมาวันนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่ขวัญได้แบบออกจากบ้านแบบจริงจังนะ เพราะว่าออกไปกินข้าวกับคุณแม่ที่ Plenary คือบ้านขวัญอยู่แถววัชรพลนะ แล้วทีนี้ที่ Plenary มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านขายเครื่องสำอางที่แบบ ไม่ได้ขายแบบของแบรนด์แต่มันจะเป็นขายของที่ไม่ เรียกไงอ่ะเหมือนเป็นแบรนด์คนไทยพวกแบบ Cosluxe พวกอะไรอะ Wet and Wild อะไรประมาณเนี้ยเป็นเป็นแบรนด์ต่างๆที่มันไม่ใช่แบรนด์เคาน์เตอร์ไม่ใช่ร้านของนำเข้าอะไรขนาดนั้นอะเออทีนี้แบบแล้วในร้านนะคือมันมีแต่ของแบบน่าสนใจมากแล้วก็แบบอดไม่ได้ที่จะต้องแบบ นานแล้วไม่ได้ใช้เงินใช่ไหมก็เลยต้องแบบถลุงเงินตัวเองนิดนึงวันนี้หมดไปแบบสองพัน สองพันหกร้อยกว่าบาทเพราะว่าแบบขวัญซื้อแปรงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันอันนี้เป็นถุงที่ขวัญได้มานะคะเปิดดูข้างในกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวแกะก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้แกะออกมาดูเลยอันนี้เนี่ยคือเปิดให้ดูเลยแบบยังไม่เคยแกะออกมา อันแรกอันแรก
เป็นน้ำแร่ น้ำแร่โอกุมะค่ะคือรู้สึกว่าแบบอยากลองเพราะว่าช่วงนี้ขวัญได้ลองน้ำแร่หลายยี่ห้อมากแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้ำแร่มันโอเคนะทั้งแบบหลังจากที่ได้ลองมาไม่ว่าจะเป็นแบบ ยี่ห้ออะไรนะบิกินอารากราส เอเวียง เออเยอะแยะอะใช้เยอะมากเลยช่วงนี้เพราะว่าแบบไม่อยากจะทาครีมหนาๆใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าเออพอมันฉีดระหว่างวันมัน fresh ดีก็เลยอยากจะลองเจ้าโอกุมะด้วยเพราะว่าแบบเห็นเห็นทุกคนแบบใช้กันเยอะอะ เดี๋ยวลองแกะให้ดูเลยละกัน แกะให้ดูที่ตรงนี้เป็นที่แรกปกติขวัญจะเป็นคนแบบขี้เห่อะมากเลยจะไม่ยอมจะไม่ยอมแบบ ค่อยๆแบบสะสมแบบบางคนจะทำคลิปคลิปเปิดกล่องใช่ไหมเหมือนกับว่าแบบเออได้อะไรมาก็มาเปิดให้ดูขวัญทำไม่ได้อะทำไม่ได้เพราะว่าแบบขวัญนั้นชอบแกะดูเลยตอนนั้นแล้วก็อดอดไม่ได้ที่จะรอสะสมมันให้มันเป็นหลายๆกล่องแล้วค่อยแกะออกมาดูเลยอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ขวัญลองซื้อมาเป็นไซส์เล็กก่อนนะคะเผื่อว่าแพ้อะไรยังไงอะไรเงี้ย แพ็กเกจมันก็ ก็โอเคนะ แกะก่อน คือแบบเห็นเขาบอกว่ามันช่วยลดสิว ทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วบางคนก็เอาไปแบบไปฉีดใส่มาสก์ชีสแล้วก็พอกหน้าไว้ได้ด้วย หัวสเปรย์มันก็เป็นหัวสเปรย์แบบ ทั่วๆไปนะคะฉีดแล้วมันก็ ฉีดให้ดู ว้ายยังไม่ออกเดี๋ยว ออกละ ไม่มีกลิ่นอะ เฮ้ยแต่ว่าละอองมันออกดีนะละอองมันเป็นฝอยๆเล็กๆแต่มันก็ไม่ได้ฝอยเล็กถึงขนาดที่แบบอัดแก๊สอะเออโอเคโอเค ขวัญซื้อมาในราคาสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบกว่าบาทเพราะว่าขวัญซื้อเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วขวัญได้สมัครสมาชิกฟรีของร้าน LASHES นะคะก็เลยนั่นแหละได้ราคาสมาชิกต่อมา อีกตัวหนึ่งที่ที่แบบอยากลองมานานแล้วแต่ว่าแบบ อยากจะเห็นของจริงก่อนแล้วค่อยสั่งนั่นคือไม่แน่ใจว่ามันอ่านออกเสียงว่าอะไรอะมิงส์หรอ Minx Lashes น่าจะใช่เป็นขนตาปลอมที่ผลิตที่เกาหลีและเป็นขนตาปลอมที่ใช้ขนมิงนะคะ น่าน่าจะว่ามิน Minx Lashes เอออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนี่แหละแต่ว่าเขาแบบ รู้สึกว่าจะไปผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะแล้วคือมันสวยมากอ่ะแกะให้ดู แพ็กเกจมันน่ารักมากอะดูดิทำเป็นกล่องแบบน่ารักอันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทบอกเลยว่าเป็นขนตาปลอมที่
ที่แพงที่สุดในชีวิต
ที่เคยซื้อมานะ ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนดีมากไหมอะไรเงี้ย แกะให้ดู หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ฮ่าน่ารักมาก ดูสิแก อันนี้ขวัญซื้อมาเป็นเบอร์หกนะคะเป็นเบอร์ที่แบบค่อนข้างธรรมชาติเลยแล้วก็ มันจะแบบ ขนตามันจะฟูๆนิดนึงเป็นรุ่นแบบสำหรับใส่แล้วดูตามันจะกลมโตขึ้นนะคะ เฮ้ยแพ็กเกจสวยงามอ่ะดึงตรงเชือกนี้แล้วมันก็จะหลุดออกมา เดี๋ยวขวัญไปลองติดให้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนี่ขวัญทากาวไว้ที่ขนตาแล้วนะเดี๋ยวจะลองติดให้ดูก่อน กระจกมา วิธีการติดง่ายมากนะ มองล่างไว้แล้วก็ พยายามติดไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะเช่นเราติดที่หางตาก่อนใช่ไหมก็ติดให้มันติดให้มันแน่นก่อนแล้วเราค่อย แปะที่หัวตา เดี๋ยวรอกาวแห้งนะมันจะไม่เห็นเป็นสีขาวๆ อ่ะกาวมันเริ่มแห้งแล้วนะคะเห็นไหมเห็นความแตกต่างปะ มันมันธรรมชาติดีนะมันไม่ยาวมากอะคือขวัญไม่ค่อยชอบแบบขนตายาวมากเพราะว่าขวัญตาเล็กพอมันตาเล็กอะแล้วใส่ยาวๆมันจะทิ่มไปชนคิ้วอะ อ่ะให้ดูใกล้ๆ เห็นปะ คือขนตาแบบเนี้ยพวกขนมิงขนขนม้าอะไรเงี้ยมันจะนุ่มกว่าแล้วคือมันจะเรียงเส้นสวยกว่าเยอะนะ ให้ให้หลับตาได้ดู คือใครไม่เคยลองต้องลองจริงๆแบบมันจะมีหลากหลายราคาไอ้พวกแบบพวกขนสัตว์พวกเนี้ยนะคะและที่สำคัญคือเขาไม่ได้ทำร้ายสัตว์เพื่อจะเพื่อจะได้เอามันมานะคือเขาเก็บมาล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยหลังจากที่มันผลัดขนอย่างอันนี้ขนมิงเขาคงแบบรอให้มันผลัดขนก่อนแล้วค่อยๆเก็บมาล้างทำความสะอาดแล้วเอามาเลี้ยงเป็นงาน handmade นะคะเข้าใจเลยว่าทำไมแพงมันสวยอะเนี่ยดูดิคือมันไม่เวอร์วังอะมันกำลังดีมันธรรมชาติอะขวัญชอบขนตาที่เป็นธรรมชาตินะ สรุปว่าชอบมาก อันนี้นะจ๊ะต่อมา เป็นตัวที่เธอไม่แพ้กันเราจะติดขนตาข้างเดียวอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคได้ นี่ค่ะแปรงของ Mizuho Brush นะคะเป็น Made in Japan ตัวนี้ขวัญซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นแปรงปัดแป้ง ทุกคนมันดีมากขนมันแบบมัน คือ ดูดูความละเอียดของขนแปรงดิ คือมันแน่นแล้วมันแบบมันคงจะจิกเนื้อแป้งขึ้นมาได้ดีมากแล้วก็ปัดแล้วมันจะเนียบอะเนื้อมันจะเนียนแป้งมันจะเนียนติดไปกับหน้าขวัญอะเคยใช้แปรงถูกๆนะแล้วรู้สึกว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะทุกคนต้องลองแบบไม่ไม่ไม่ใช่ลอง ต้องลองอะพวกแปรงที่มันทำมาจากขนสัตว์อันนี้ทำมาจากขนกระรอกแต่ว่าไม่รู้กระรอกพันธุ์ไหนนะคะเออก็ ดูนี่มันนิ่มมากเลยอะนี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ เออ คือแบบขนมันแบบมัน handmade สุดๆอะมัน handmade อะอันเนี้ยแล้วคือมันคุ้มราคาขวัญว่านะเพราะขวัญเคยซื้อแปรงแม็กมา เป็นแปรงคาบุกิของแม็กราคา สองพัน กว่าบาทไม่ก็ตอนซื้อคือแบบซื้อไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอขวัญซื้อไปตั้งแต่ปีหนึ่งอะแล้วจนตอนนี้ขวัญฝึกสอนอยู่ปีห้า คือมันขนมันร่วงนี่แทบนับเส้นได้เลยอะคือแบบ ไม่ถึงกล้าพูดเลยว่าไม่ถึงยี่สิบเซนคือมันดีมากจริงมันแล้วแบบมันพุ่มมันเป็นมันพุ่มมันแน่นขนมันแน่นแล้วพอปัดปัดปัดแป้งยิ่งแป้งผสมรองพื้นนะคะคือแบบเนี้ยบอะกริปเลยอะเออดี แป้งอีกอันนึงที่ขวัญเพิ่งซื้อมาเป็นของ Sigma เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ Sigma ทรี ดี เอช ดี Precision เป็นเขาบอกว่ามันเป็น ทรี ดี สามมิติไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็นสีขาวราคาหกร้อยสี่สิบ บาท แตกต่างจากธรรมดายังไงตัวนี้มันเป็นแปรงที่ใช้ลงลงพวกแบบ คอนซีลเลอร์หรือแบบรองพื้นในจุดเล็กๆอะ่ะ แล้วหัวแปรงมันจะตัดเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเหลี่ยมๆ เห็นปะ แปรงมันจะตัดอย่างเงี้ยแล้วขวัญรู้สึกว่ามันมันน่าเล่นอ่ะก็เลยซื้อมาดูสิ ความเปลืองตังค์ แล้วมันเข้าแบบไปตามซอกอะไรอย่างเงี้ยได้โอเคนะมันมีเหลี่ยมเหลี่ยมตัดตัดเอาไว้ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาน่าจะ work แล้วก็ตรงนี้ดูดิมันเข้าร่องจมูกพอดีอ่ะเห็นปะ ร่องปากได้ ได้คิ้วได้ ดีอ่ะเดี๋ยวต้องลองใช้ก่อนไม่รู้ว่ามันจะแต่ขนมันแน่นโอเคนะมันมีรุ่นแบบรุ่นใหญ่ที่เอาไว้ลงรองพื้นแล้วก็รุ่นเนี่ยที่ไว้เอาลงคอนซีลเลอร์หรือแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นลิป <laughs> ลิปสติก ของ Wet n Wild รู้สึกแบบอยากได้ก็เลยซื้อมา สี Sugar Plum Fairy สีออกม่วงม่วงม่วงเข้ม แกะให้ดู วันนี้อากาศร้อนมากเลยอะ แล้วนี่คือขวัญออกไปนอกบ้านใช่ไหมสะเก็ดแผลไว้สะเก็ดอีสุกอีใสที่แบบมันเริ่มแห้งอะหลุด คือมันอยู่ตรงแถวๆเสื้อพอดีอะแล้วแบบมันขูดอะหลุดเจ็บมากเลย เซ็ง อะ โอ้ยเกลียดเกลียดแพ็กเกจ Wet n Wild ตรงเนี้ย Wet n Wild พูดผิด เนี่ยตรงดิมันแกะออกมามันก็เปื้อนแล้วอะ มันขูดกับลิปสติกอะเห็นไหม โอ้ลิปสติกมันแบบเผยออกมาอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยแต่เนื้อลิปเขาดีจริงๆนะ สีนี้ คือไม่เคยไม่ค่อยมีสีม่วงเท่าไหร่ก็เลยซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแพง แพงกว่าร้านอื่นไหมไม่รู้อะ จบหมดแล้ว ซื้อมาไม่กี่อย่างเองแต่แบบฟาดไปต้อง สองพันหกร้อย กว่า โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไว้จะมาเห่อของบ่อยๆจริงๆเพราะว่าแบบที่มาเห่ออะไรวันนี้เพราะว่าว่างอยู่บ้านไม่ได้ไปสอนกลัวนักเรียนติด อีสุกอีใสนะคะก็วันนี้ไป
เออ จะบอกว่าอยู่ดีๆเมมกล้องมันก็เต็มก็เลยไม่ได้พูดตบท้ายเลย ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย